ฉิมประสิทธิ์ครับคุณครูโรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารอำเภอสายบุรีครับ
ค่ะซึ่งทางทีมอำเภอสายบุรีนะคะก็ได้มาในชุดของผ้าบาติกนะคะลายว่าวเบอร์อามัสนะคะของกลุ่มเบอร์อามัสอำเภอสายบุรีค่ะแล้วก็ยังมีนะคะการผสมผสานนะคะซ้อนสีสามชั้นนะคะผสมผสานชบาปัตตานีนะคะแล้วก็มีส่วนประกอบส่วนประกอบนะคะของผ้าลายจวนตานีด้วยค่ะ
งดงามมากๆเลยครับสามารถที่จะ ตัดเย็บในรูปแบบต่างๆได้หลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดของพี่น้องมาลายูก็ได้นะครับแล้วก็ชุด
ใช่แล้ว ค่ะ สำหรับกลุ่มเบอร์อามัสนะคะของอำเภอสายบุรีนะคะแล้วก็มีออกบูธนะคะของบูธของวิทยาลัยชุมชนปัตตานีค่ะสามารถไปดูเนื้อผ้าไปดูผ้าแล้วก็ดูว่าวเบอร์อามัสได้เลยค่ะ
ครับและถ้ามีดอกไม้นะครับสามารถที่จะมามอบให้ตอนนี้ได้เลยนะคร
คั่ะ
บ มาแล้วนี่นอกเหนือจากดอกไม้ครับก็ยังมีลูกโป่งน่ารักน่ารักมาให้ด้วยนะครับ อำเภอสายบุรีขอบพระคุณมากๆสำหรับอำเภอสายบุรีนะครับถัดไปนะครับจะเป็น ผู้เดินแบบจากที่ว่าการอำเภอกระเพาะวันนี้นำมาโดยท่านนายอำเภอกระเพาะเลยนะครับ
ค่ะ
คุณมายุโซปุเตะนายอำเภอกระเพาะครับแล้วก็คุณ มะยากีสามะแอครับท่านสาธารณสุขอำเภอกระเพาะคุณณัฐินีสอนประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกระเพาะ และคุณ อาเดสอยูโซครับบุคลากรขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมพหุวัฒนธรรมอำเภอกระเพาะและคุณสวนีชัยมุกพัฒนากรอำเภอกระเพาะครับ
ค่ะและเพิ่มเติมนางสาวณัชชาเบญจกุลนะคะนักจัดการงานทั่วไปนะคะสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานีค่ะ
นี่วันนี้
ซึ่งทุกท่านนะคะก็มาในผ้า ลายพระราชทานนะคะก็จะมีลายดอกรักราชกัญญานะคะลายขอสิริสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาค่ะ ผสมผสานลายชบาปัตตานีนะคะ ถ้าดูจากลายผ้านะคะเราจะเห็นถึงความสวยงามความหลากหลายของสีสันนะคะการตัดเย็บที่ทันสมัยนะคะสมวัยแล้วก็มีสไตล์ค่ะ
ผ้าไทยใส่ให้สนุกมีความสุขและมีสไตล์นะครับจากอำเภอกระเพาะนะครับวันนี้นำมาโดยท่านนายอำเภอกระเพาะเลยดอกไม้นะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยสามารถที่จะมามอบเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่มาเดินแบบกันได้เลยนะครับสำหรับดอกไม้
ค่ะ
แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับการถ่ายทอดสดนะครับเรามีไลฟ์สดผ่าน Facebook Page นะครับมอสปัตตานีและ Facebook Page สวทปัตตานีนิวส์นะครับสองเพจสำคัญนะฮะที่เราสามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจได้ด้วยครับ
ค่ะตอนนี้สามารถมอบดอกไม้ได้เลยนะคะเป็นกำลังใจให้กับทีมอำเภอกระเพาะค่ะ
ว้าว ถัดไปนะครับจะเป็นการเดินแบบจากบุคลากรจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีนั่นเองครับ
ค่ะ วันนี้ทางนายกนะคะ ได้ส่งทีมสจนะคะ ได้ขึ้นเวทีอวดความสวยงามอวดโฉมหุ่นผ้านะคะ
ครับ
ที่นำมาใช้ในการเดินแบบค่ะ
โอ้แล้วกระเพาะดอกไม้เยอะมากครับจอเขตสามอำเภอโคกโพครับคุณรามดินอารีอับดุลตอมะ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีเขตสองอำเภอเมืองครับ และคุณภูริสาเขื่อนพันธ์ครับนักพัฒนาการท่องเที่ยวปฏิบัติการจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีครับ
ค่ะวันนี้ค่ะสจสุพิษขาวทองนะคะ มาในชุด ผ้าบาติกนะคะ ลายดอกประดู่ผสมลายใบโพนะคะ จากกลุ่มสัมมาชีพดินประดู่ค่ะ ท่านสจเอของเรานะคะ ได้สวมใส่นะคะ ผ้าลูกไม้นะคะ ผสมผสานกับผ้าบาติกนะคะ ลายท้องทะเลใต้ท้องทะเลไทยค่ะ จากกลุ่มผ้าพิมพ์ชาววังค่ะ
งดงามมากเลยครับและดอกไม้กำลังใจนะครับถ้ามีตอนนี้ช่วงนี้สามารถที่จะมามอบให้ได้เลยครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ท่านสจท่านนะคะ แล้วก็ น้องคนสวยนะคะ ก็ได้มาในชุดผ้าบาติกและผ้าบาปาเต๊ะนะคะ ที่ทำขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีค่ะ
ว้าวงดงามมากๆครับแล้วก็ผู้แสดงแบบวันนี้สวยงามสง่าและหล่อเท่มากๆเลยครับสำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีครับ
ว้าว ได้รับดอกไม้กันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
โอ้โห ดอกไม้กำลังใจของอบจปัตตานีไม่แพ้ใครเลยครับเยอะมากๆครับยังสามารถที่จะมาติดต่อขอซื้อดอกไม้ด้านข้างเวทีได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสมทบเงินเข้ากองทุนของพวกเรานะครับในการที่จะก่อสร้าง วิชาอะไรนะ
วิชาลายบาติกเพื่อการสร้างสรรค์ผ้าบาติก
วิชาไลบาติกครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับสำหรับผู้เดินแบบจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีครับ
ค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าการนำผ้าบาติกค่ะมาตัดเย็บมาออกแบบค่ะ